ทำไมทำไมครับทีมอื่นเขาปล่อยนักเตะเขาปล่อยกันดูแบบง่ายดายจังเลยครับ แต่พอย้อนกลับมาถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับโอ้โหกว่าจะปล่อยได้แต่ละดีลนะครับทำไมมันรู้สึกว่ามันยากเย็นแสนเข็ญสักขนาดนี้นะครับ ย้อนกลับไปครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานิวคาสเซิลนะครับก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอนโทนี อีแลงกานะครับอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วทำผลงานได้สุดยอดเลยนะครับในการเล่นกับ Nottingham Forest ครับช่วยให้ Forest ได้ไปเล่นฟุตบอลรายการยุโรปนะครับก็ผลงานยิงไปหก หกประตูแล้วก็จ่ายไปสิบเอ็ดแอสซิสต์ครับเป็นผลงานที่ดีมากๆครับ นิวคาสเซิลปิดดีลได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดีลนี้จบกันที่ห้าสิบห้าล้านปอนด์ครับซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปนะครับก่อนหน้านี้แอนโทนี อีเลงกาครับย้ายไปอยู่กับฟอเรสต์ครับฟอเรสต์ที่ต้องจ่ายค่าตัวแอนโทนี อีเลงกาในเวลานั้นสิบห้าล้านปอนด์ด้วยกันนะครับแต่ในระยะเวลาแค่ไม่กี่ฤดูกาลนะครับตอนขายออกนี่โอ้โหขายได้ห้าสิบห้าล้านปอนด์เลยครับเท่ากับว่ากำไรไปสี่สิบล้านปอนด์นะก็ถือว่าดีลนี้อาจจะมีการจ่ายส่วนแบ่งเล็กน้อยให้กับแมนยูไนเต็ดด้วยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่สุดยอดเลยนะครับของทาง Nottingham Forest ครับแล้วก็นิวคาสเซิลสำหรับผมผมรู้สึกว่าได้ของดีไปด้วยนะครับแอนโทนี อีเลงกาถ้าเราดูผลงานเมื่อปีที่แล้วนะครับเขาเล่นได้เล่นกับฟอเรสต์นี่ถือว่าเล่นดีมากๆครับถ้าอยู่กับทีมที่องค์ประกอบภายในทีมแข็งแกร่งแบบนิวคาสเซิลผมเชื่อว่าก็จะไปได้อีกยกระดับตัวเองได้อีกครับสำหรับแอนโทนี อีเลงกานะครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับนี่คือแบ็กซ้ายดาวรุ่งครับที่แมนยูเต็ดปล่อยไปกับเบนฟิก้านะครับอัลบาโร คาเรราสนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นนักเตะคนใหม่ของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับโรมาโน่ก็ออกมา here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับแต่ก็คือก็เสร็จแน่นอนแล้วครับ ตอนที่เขาย้ายจากแมนยูเต็ดไปอยู่กับเบนฟิก้าณเวลานั้นนะครับค่าตัวนี้หกล้านยูโร แต่ดีลเนี้ยมาดริดปิดได้นะครับ ทางฝั่งของ มาดริดจะต้องจ่ายให้กับเบนฟิก้านะครับอยู่ที่ห้าสิบล้านยูโรนั่นหมายความว่าดีลนี้นะครับมูลค่านี้เพิ่มจากหกล้านยูโร เพิ่มมาอีกสี่สิบสี่ล้านยูโรเป็นห้าสิบล้านยูโรครับตอนที่ปล่อยไปกับเรอัลมาดริดครับดูสิทำไม แมนยูณเวลานั้นไม่เลือกนักเตะแบบนี้เอาไว้นะครับคือ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะนักเตะพวกนี้นี่โอ้โหดูครับปล่อยออกนี่กำไรแบบมหาศาลจริงๆนะครับ ก็โอเคปล่อยสองดีลนี้ได้แมนยูก็จะได้ส่วนแบ่งเล็กน้อยนะครับอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ก็ยังมีเงินเข้าสู่สโมสรครับเรื่องจากสัญญาที่ได้ทำกันเอาไว้นะครับตอนนั้นนี่นักเตะสองคนก็เป็นดาวรุ่งของสโมสรนะครับ มาที่ขาออกของแมนยูเต็ดบ้างดีกว่านะครับนี่ฮะตอนนี้นะครับ กานาโชที่แบบว่าดูเหมือนมีปัญหาแมนยูจะปล่อยแน่ๆนะครับ จนแล้วจนรอดถึงว่าณเวลานี้นะครับทางกานาโชก็มีข่าวที่แบบว่าเงียบมากที่สุดครับคือโอกาสลุ้นในการปล่อยณเวลานี้ข่าวของกานาโชนะ ผมมองว่าโอกาสปล่อยออกนี่น้อยที่สุดนะเท่าที่ฟังข่าวมาเพราะว่าแทบจะยังไม่มีข่าวสื่อตัวเทียสูงๆออกมาเล่นเลยนะครับในการปล่อยกานาโชว่าทีมไหนสนใจอยากได้ตัวไปร่วมทีมนะครับก็จริงๆกานาโชนี่มันควรจะเป็นอะไรที่แบบ ปล่อยได้เร็วที่สุดนะครับแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เงียบมาก แต่โอเคอีกสามดีลมันก็ยังพอมีโอกาสลุ้นเป็นไปได้นะครับอย่างเมื่อวานนี้นะครับก็มีข่าวของมาคัสแรชฟอร์ดกับบาร์เซโลนาด้วยนะครับสื่อ tier สูงๆก็ออกมาเล่นกันนะครับว่าบาร์เซโลนาอยากจะได้ตัวไปร่วมงานจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูแล้วกันนะครับว่าบทสรุปสุดท้ายจะเป็นอย่างไรแล้วตัวของมาคัสแรชฟอร์ดเองมึงจะยอมลดค่าเหนื่อยลงไหม สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับบาร์เซโลนาถ้าเกิดราคานี้เขาไม่จ่ายแน่ๆครับยังไงก็ต้องลดค่าเหนื่อยซึ่งผมก็เชื่อว่า ด้วยสถานการณ์ของสโมสรที่มันบีบแรชฟอร์ดณเวลานี้นะครับเบอร์สิบก็โดนยึดนะครับด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ความเป็นนักเตะอย่างแรชฟอร์ดผมเชื่อว่ายังไงก็ เขาหาทางออกให้กับตัวเองแน่ๆนะครับไม่ปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ดังนั้นค่าเหนื่อยยังไงแรชฟอร์ดผมเชื่อว่าเขายอมลดแน่ๆนะครับ ส่วน จาดอนซานโชก็มีข่าวตอนนี้นะครับกับม้าลายยูเวนตุสครับตอนแมนยูซื้อมานี่แปดสิบห้าล้านปอนด์ใช่ไหมครับตอนนั้นโอ้โห ผมเป็นอีกหนึ่งคนนึงที่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละเบอร์เจ็ดคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดมันเล่นกับดอร์ทมุนด์ตอนนั้นนี่โอ้โหทั้งยิงทั้งจ่ายเกินกว่ายี่สิบลูกขึ้นไป ต้องเป็นความหวังใหม่แน่ๆแต่สุดท้ายพอมาปุ๊บก็ก็เน่านะครับ แล้วก็ตอนจะออกนี่เหมือนมันจะไม่เผาผีแมนยูไนเต็ดแล้วนะครับ คือตอนนี้ยูเว่บอกว่าผมจ่ายให้คุณได้นะแมนยูไนเต็ดแต่ผมจ่ายแค่สิบห้าล้านปอนด์นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับยูเว่บอกว่ากูจ่ายได้สิบห้าล้านปอนด์ แล้วก็ ทางจาดอนซานโชเองก็บอกว่าโอเคได้ไม่มีปัญหาแต่แมนยูเต็ดมึงก็ต้องจ่ายค่าชดเชยมาให้กูด้วยนะนั่นแหละจาดอนซานโชณเวลานี้นะครับแล้วก็ดีลของไอ้จาดอนซานโชครับไอ้เรื่องค่าตัวยูเว่ผมว่าสิบห้าล้านปอนด์ถึงยี่สิบล้านปอนด์ถึงยี่สิบห้าล้านปอนด์เลยยูเว่เขามีปัญญาจ่ายแต่ในเรื่องค่าเหนื่อยไอ้ซานโชเองมึงก็ต้องลดค่าเหนื่อยลงมาครับก็ติดที่ค่าเหนื่อยอีกแล้วนะครับเช่นเดียวกันนะครับแอนโทนีก็มีข่าวกับเรอัลเบติสอยู่ในข่าวก็รายงานบอกว่าเบติสก็มั่นใจนะครับว่าจะปิดดีลของแอนโทนีได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับค่าเหนื่อยที่มันสูงด้วยถ้าแอนโทนีลดค่าเหนื่อยลงมาครับยี่สิบห้าล้านปอนด์ครับเรอัลเบติสก็พร้อมที่จะจ่ายให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับโอ้โห ปวดหัวจริงๆครับแต่ละดีลครับแมนยูไนเต็ดครับกว่ามันจะปล่อยนักเตะได้แต่ละตัวครับโอ้โห อ่ะก็เดี๋ยวหลังจากนี้มามาลุ้นกันนะครับ ว่าแมนยูไนเต็ดครับนักเตะที่เราอยากจะให้ปล่อยออกจากทีมนะครับจะปล่อยได้สักกี่ตัวนะครับนาทีนี้ก็ยังพอมีความหวังเล็กๆแล้วนะครับมีข่าวของแอนโทนีแรดฟอร์ดเจดอนซานโชส่วนการ์นาโชครับเดี๋ยวลุ้นอีกทีนึงครับว่าทีมไหนจะโชคดีได้ตัวนักเตะสุดยอดคนนี้ไปนะฮะอ่ะก็ เพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับการซื้อขายของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้นะครับสำหรับผมนี่เซ็งเซ็งทีมอื่นก็เปิดตัวนักเตะกันอุตลุดนะครับแล้วก็ดูการเซตทีมโน่นนั่นนี่เขาจะเริ่ม pre-season กันแล้วก็ทีมดู ถ้าทีมมันเปิดอ่าถ้าฤดูกาลมันเปิดอีกสิบวันข้างหน้าลิเวอร์พูลซิตี้เชลซีหรือ อาร์เซนอลนะครับผมว่าก็พร้อมแล้วแหละที่จะเล่นได้แต่แมนยูเต็ดมันยังได้แค่คนเดียวแล้วก็ขาออกยังปล่อยไม่ได้แบบนี้ครับโอ้โหดูทรงแล้วนี่พูดตรงๆนะฤดูกาลหน้าอาการยังน่าเป็นห่วงครับถ้าดูจากสถานการณ์ณตรงนี้นะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับแล้วฝากไว้เหมือนเดิมนะครับกับ เอฟ ซี ออนไลน์ครับตอนนี้มีคลาสใหม่ให้คุณได้ลองเล่นกันนะครับนั่นก็คือคลาส ยี่สิบห้า ที โอ ที เอส ครับหรือว่า ยี่สิบห้า Team of the Season นะครับก็มาดูกันนะครับว่านักเตะแต่ละคนมันจะมีพลังที่น่าสนใจขนาดไหนนะครับก็ลองไปเล่นกันได้นะครับใน เอฟ ซี ออนไลน์ฝากด้วยแล้วกันนะครับเกมฟุตบอลต้องเล่นกับคอมมันที่สุดนะครับ